สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพามาเบิงนะครับคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับผม โรงงาน ไถพ่วนนะครับ ไถ เตรียมปลูกเขาเนาะ นะครับลงผาน นะครับผานตาช้างนะครับผานแปด เพิ่นมาสองคันครับมาโรงงานครับ อ่าจอห์นเดียนะครับ ห้าหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับเจ็ดสิบห้าแรงม้าสามสูบเทอร์โบ นะครับส่วนคูโบต้านี่ก็ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นี่ก็จะมี กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ จักแมนบ่แมนล่ะผมก็บอกไปซะ สี่สูบนะครับเทอร์โบเครื่อง Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม อัดอากาศด้วยด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์ <laughs> เอาใจสายสีส้มครับมื้อนี้ นี่ไถนา แรงมาเหลือๆครับรถใหญ่เฮ็ดหยังก็สบายนะครับ ไถนายามแลงเนาะ ลงน้ำก็บ่ไหวครับรถใหญ่ นะครับมันบ่แม่นงานของเขา งานของเขามันต้องบุกเบิกนะครับ ทำ เขามางานหนักๆครับผมรถรุ่นนี้นะครับรถใหญ่ ถอยหลังอย่างเร็วเลย จวดเป็นจวด เอ็ม หนึ่งร้อยแปดนะครับผม มีใบมีดเขาก็สิมีเคียวพร้อมเนาะเคียวใบมีดนะครับ ติดมาให้จากโรงงานเลย เพราะว่ารถพวกนี้เพิ่นก็ออกแบบมาใส่ในงานพวก อ่าฟันใบมีดมันก็ใส่ได้มาทั้งความงามนะครับแล้วก็ เอ่อ ใส่ในงานนะครับพวกกวดเศษไม้เศษใบอ้อยนะครับผมต่างๆนะครับผมก็แล้วแต่สิพากันนำไปใส่เนาะ แต่ส่วนผมนี่ ผมก็ว่ามันงามแหละ เอาความงามอย่างเดียวครับพี่น้องครับ แต่นะครับผมก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ เดี๋ยวไว้เว้าคลิปหน้านะครับสำหรับเคี่ยวใบมีดนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งนะครับผู้ใดสนใจก็จังติดต่อสอบถามเข้ามานะครับราคาเดี๋ยวแจ้งในคลิปพุ่นละนะครับ แต่สำหรับ รุ่นคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับผมเพิ่นติดมาให้จากโรงงานเลย นะครับ คูโบต้านะครับ เพิ่นซื้อมาจากบ้านดุงเนาะคูโบต้าบ้านดุงนะครับสติกเกอร์ยางงามเลยสติกเกอร์บ้านดุงนี่นะครับ ยางงามเลย นะครับคูโบต้าบ้านดุงกับเบิ่งผมอยู่กับ ขอนี้ได้ครับทั้งสองแผ่น <laughs> สติกเกอร์คูโบต้าบ้านดุงครับยางงามเลย เป็นตัวตัวหนังสือสีเหลืองนะครับผมเป็นลายเส้นสีฟ้านะครับ คูโบต้าบ้านดุงนะครับผม เป็นกระจำหน่ายเนาะ รถมือหนึ่งมือสองนะครับผมของคูโบต้านะครับ โปรโมชั่นดี คูโบต้าบ้านดุงนี่ก็รถหลายนะครับผมรถหลาย หลายขนาดเลย มีทุกรุ่นนะครับ รถเกี่ยวนะครับ มีต่างๆรถขุดมันนี่ก็มีนะครับ สบายเลยครับรุ่นนี้ โอ้ยหางเขายางคักเลย ถ้ารถน้อยยานเลี้ยวอยู่ครับแนวดินแนวนี้ มันออกดินคือตั้งดินถ้ำนะครับแต่ว่ามันก็ เป็นดินดากเนาะ ดินก้น <laughs> นะครับ เดี๋ยวแล้ว แป๊บเดียว ยังพอท่านถึงสิบนาทีเลยให้นี่แล้วล่ะ แนวรถมันกว้างมันใหญ่เนาะคราวเดียว เสร็จ โรงงานแพ็คคู่ เป็นตะมวนเนาะครับเนาะรถใหญ่ๆแนวนี้โรงงานคู่น้ำกันเลย ตอนนี้เสียงบักยางนิ่มเลยนี่ นะครับเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับ M หนึ่งศูนย์แปด S นะครับผมขอจบคลิปอย่างนี้สักก่อนนะครับผมโอ้ยรัวแล้ว ถ่ายคลิปบนมือครับวันนี้นะครับดินอาจจะพันกันเด้อนะครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ